โอ้โห ได้แล้วก็จากลาด้วย
เอาพี่เอายิงนั่นแหละครับไม่มีคนบังให้เลยที่แซวตายแล้วไหลต่อมาจากนี่ก็ทันเดอร์เบิร์ดเอามันพีมาแล้วครับโปรเปรียเอาโปรเปรียไปแล้วช็อตแม่บอกเลยว่าช็อตครับเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อย
ดู ช็อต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  โอ
โอ้โหแล้วเล็งยิงแบบซือโก
้
เมื่อกี้ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละที่ลอยเป็นลูกไฟแล้วไปไกลๆแต่ตอนนี้ใส่ไปก่อนที่เกสเซิร์ตครับหวังว่าให้เกสเซิร์ตเปิดที่บ่อครับแต่คนยืนวางแฮปปี้อ้อมมาครับจะโฉบกระชากหัวเห็นแล้วว่าไปตามปิบๆแล้วหลบได้หรือรถคลีมาตรงนี้แล้วแต่ตีคืนเลือดมันเด้งแรงทะแยงมุมครับแบบนี้ก็ได้ไปก็จริงแต่แฮปปี้ต้องรีบออกด้านหลังมาร์กี้มารับแล้วเทรดไปที่ไอฟอนโปครับแอนนี่ซันทำทางด้านคิวเซอยู่มาร์กี้เข้าไปไล่เตะแต่เอเลสถอยหลังแล้วทอสอยู่ยังยื้ออยู่แล้วก็ได้มาฟอนโพสกันโดยมีฟูซิเลตและเป็นสกิลพิเศษที่เป็นอัลติเมทและเกิดมาตรงนี้เรียบร้อยครับ
เออจริง แฮปปี้ไหม ไปแล้ว แกสัตว์ เฮ้ย หลัง เฮ้ยเอเลส ดึง บุสเลตอ๋อ ไปดิ
ไม่ได้ทำอะไรได้มากไปกว่านั้นเป็นที่มันคิวของมาร์กี้ที่ยืนค้ำอยู่แล้วหมูหวานกับโทนี่กดได้ใส่สองทีแล้วโดนยิงแตกเลยฮะอะไรกันครับเนี่ย
ไปไหน เอ้ยเอาจริงเหรอ โอ้โหซ่า Who cook this? Who cook this? ใครเป็นคนทำอาหารจานนี้ไม่ปลามันตัวใหญ่มันหยุดยากมันมาเยอะโอ้โหมันไม่ใช่ปลาธรรมดามันมีบอดี้การ์ดแต่นี่ก็หยุดไม่ได้เหมือนกันโอ้โหแล้วตอนนี้บลูบอกมาพี่นุมาคุยกันก่อนแล้วแข็งมาโชว์ตรงนี้จะสไลด์จะจุกจะหลบมีคนมาช่วยแกเบี้ยวมาแต่ฉันก็มีเพื่อนฉันมีโอไฟฉันบินสูงกว่าแบบทะยานที่เหนือกว่าแล้วแกเบี้ยวรีบออกไปบอกโอ้โหขอโทษได้ไหมล่ะแล้วมาหนึ่งทีแล้วหันไปจุกข้างหลังอภินิบครับแล้วตรงนี้ครับซิปโรเข้ามาแบบรถบรรทุกหรือรถเมล์สาย8แล้วก็มาต่อบรูโนปิงโอ้โหชายโสดแขนใหญ่ครับสับเข้ามาที่โอ้โหเต้าซิปมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะสับเข้ามา
เฮ้ยไม่โดนโอ้ย
ได้ครับตรงนี้และการป้อมครับพยายามจะสวนครับแต่ว่าตัวของเฟิร์สวันกำลังจะเข้ามาวางแต่ลี่ไนท์ครับยกเต่าเอ็กได้ก็จริงครับแต่ว่า
การป้อมครับ ล้างครับ
wave creep ต่อไปมันยังไม่มาเดรกมอนเตอร์ยังโจมตีสิ่งก่อสร้างอยู่ครับและเฟิร์สวันครับโอ้โหเข้าไปหามากกี้ครับพร้อมกับโอเวอร์ไฟครับในขณะที่เต่าเอ็กเข้าไปรับ
เต่ายังเจ็บมาก
damage ของมังกรและ creep wave ต่อไปกำลังจะเข้ามาและกำลังจะเสียบ้านด้านในครับเบคอนไทม์โอ้และดูครับตัวเต่าเอ็กครับเลือกที่จะถอยกลับทันทีครับหลังจากที่ถอยกลับเสร็จปุ๊บแล้วเกตเปิดเข้าไปกลางวงแล้วไป
เวเลส วันมา โอ้ยข้างหลัง
burst damage ใส่ดีเวนและเกือบจะได้แล้วไปคุณนายบิดครับหมูหวานครับเก็บตัวของนูนูมาและยิงตามใส่นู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 กดแซลลี่ไนท์โอ้แล้วว่าหมูหวานครับไปดวลกับนูและชนะได้ครับแต่ว่ามาร์กี้รับอยู่
ดีบล็อกไม่ตาย เอา หวาน โอ้
4 คิมพยายามจะออกไปช่วยยิงครับเกตเปิดมาตรงนี้ครับแต่ว่าโดน
my god แกสัตว์มา
stun จากดีฟ็อกเอ็นสำหรับจานคิมหมูหวานเข้ามาแล้วแต่ว่าเสียคุณนายบิดแล้วแต่ว่าสองยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิงครับคิมเตเตอยู่ขวาหมูหวานอยู่ล่างครับคิมโดนเลงครับแต่ว่าคิมยิงสวนแต่ว่าติดดีฟ็อกที่กดคิมกดเกี้ยวและคิมกลับมายิงและเหลือเพียงแค่โอเวอร์ไฟคนเดียวครับเกตเติร์ดกลับมาใช้
หมูหวานมา หมูมาขี้ โอ้ อายายา เฮ้ยเอลซู มา เฮ้ย ดูดเลือด เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ulti ครับแล้วหมูหวานไปไล่ตัวของเคสเอและกลายเป็นชนะไฟห้น้าบ้านของตัวเองครับ
โอ